สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียร์นะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม ในห้องน้ำก็รอสุขภัณฑ์อยู่นะครับ ช่องลมกระจกนะครับติดเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานตอนเย็น นี่ช่างสั่งโดนมาเลยครับ สองช่องเล็กๆครับ ช่างที่เคยมาติดไอ้ปอเอกเมื่อวันก่อนนั่นแหละครับผม ตอนนี้ก็รอ จากโลก วันนี้แหละครับจากโลกข้าวนะครับผม ใส่ๆนิด ติดหมดแล้วนะครับทั้งสองห้อง แป๊บเดียวกับจังมาคนเดียว ติดไปทำไปครับแป๊บเดียวคนเดียวสองช่องเล็กๆ นี่ครับ ก็เรียกว่าช่องลมระบายอากาศนะครับ ทั้งสอง แดดออกครับแต่ว่าลมพัดเย็นๆน้อยๆ เสือโดหากินยอดหญ้าเสือโด <coughs> ทำไรเสีย นี่ครับรอปรับพื้นที่นะครับ เศษวัสดุสิ่งที่ว่า กีดขวางนะครับเศษขยะเศษปูนได้แบบนั้นครับ
ได้ช่วงแล้วพอดีเลย ได้ช่วงเลย เบาเลยแต่ บ่มันก็สิได้เต็มมือเต็มตีนนะ เอาตัวมาพี่ก็ได้มันก็ทอกันแล้วห้าทีนะ เอาตัวมากับบักแดงเลย
กันบ่เงิน
เกี่ยวกันแม่นบ่
แต่ผมน้อยก็ ตรงกลาง มันโยมกลาง
เอาเลย
เอา
เอาเลย ได้บ่
ได้บ่น้อยได้บ่
ได้บ่ เออตัวเออ
เดี๋ยวมาหักต้องหนีซอยมัน มือดักซอยมัน
บ่เอาเหล็กกลมๆว่างมันจังสิเบียน
นี่ไม่
เออเหล็กกลมๆนั่นว่างมันสิเบียน
นี่ก็ได้ครับนี่ก็ได้ครับ
โอ้ยมันถืออันนั้นปูนไอ้นั่นเนี่ยก็เหล็กตัวนั้น
นอต
นอดอยู่หัน
นี่เล็กอันนี้มันก็ได้
มันถือหูมัน
หูนั่น
แดงแล้วพลิกลง
มันถือหูเสา
ทางไปทาง
สำพอว่ามันก็บกไป
พลิกเบิ้ง พลิกมาพี่
ได้อยู่หรอกได้อยู่หรอกมี ไอ้ วิธีเอาขึ้นแล้ว
อ่ะสุกปะ
นั่นเราเห็นวิธีเอาขึ้นแล้วได้แล้วเรา
บัดนี้ก็ไปหาไม้ท่อนกลมๆมาว่างบัดนี้ไปได้ยกขึ้นขึ้นเข้าไปเลย
โอเคครับ
เอา
โอ้เฮ็ดต้องมันก่อนบ่
หนาสร้างหัวเสา
<laughs> ครับผม อิฐมวลเบาด้วยบ่
ครับครับเอาไปหมด
เอาหมดแล้วนะทรายอ่ะ
ใช่หมด
<laughs>
ใช่เอาใส่หนีไปเลยพุ่นน่ะ
ครับ
มาบ่พอ
ทยอยเก็บสิ่งเศษวัสดุก่อสร้างนะครับผม ที่มันเกะกะ กับอิฐมวลเบากองนี้ครับผมเคลียร์ออกนะครับแต่ทรายก็เอาไว้เพราะว่าไม่ได้กางเต็นท์ตรงนี้นะครับผม
อยู่วัดเบิด มาบ่พออุ้งแกเตือเพิ่นน่ะ ก็บ่มามือเขามาเนาะเจ้าก็ได้
อันนี้ เอาไปไว้ถัง เอาม้วนนี่ไปก่อนเนาะจะ
เนี่ยเคลียร์ข้างหน้าออกหมดกับได้ ไม่เกะกะ เศษวัสดุก่อสร้าง จังบิวมานะครับเดี๋ยวลุงเดียต่อยรถนิดครับผม แป๊บเดียว ไปเลย เสียโดคุมงานเหมือนเดิม <coughs>
เป็นแต่ไอ้นี่ยังไหวไม่กลาง
ทยอยเคลียร์ปรับพื้นที่เรื่อยๆ เดี๋ยวให้ช่างก็นั่นไปนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมติดตามจองลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับผม แล้วก็เพจด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม